ค่ะขั้นตอนแรกเลยเราก็คือจะทำแป้งอเนกประสงค์ให้สุกค่ะก็คือการคั่ว เพราะว่าเรา สูตรนี้เราไม่ต้องอบขนมไงเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างสุกหมดแล้วทานได้หมดแล้วมีแป้งเนี่ยแหละอย่างเดียวแหละที่เขายังแบบยังจะมีกลิ่นแป้งอยู่ฉะนั้นจะคั่วเขาหน่อย เป็นไฟกลางๆค่ะคั่วประมาณสักห้านาทีประมาณนี้ พอคั่วเสร็จปุ๊บสีเขาจะเปลี่ยนกลิ่นเขาจะเปลี่ยนแล้วก็เขาจะจับตัวกันเยอะขึ้นเดี๋ยวก็มาดูตอนที่คั่วสุกแล้วนะว่าเป็นยังไง ค่ะตอนนี้แป้งก็คั่วได้ที่ละสีเขาจะเปลี่ยนจะเหลืองขึ้นแล้วเขาก็จะจับตัวเป็นก้อนมากขึ้นจะพักให้เย็นค่ะแล้วค่อยดูขั้นตอนการทำต่อไปกัน พักให้เย็น ปามปามค่ะมาดูวิธีการทำแป้งโดของคุกกี้กันหลังจากที่เราพักตัวแป้งที่คั่วแล้วให้เขาเย็นเนี่ยแหละจับดูแล้วแบบไม่ร้อนๆแล้ว ก็ใส่ง่ายมากเลยทุกอย่างที่สำหรับเอาทำแป้งโดคุกกี้เนี่ยใส่มาเลย ไม่ต้องมีว่าแบบว่าใส่นี่ก่อนหลังนี่นี่นะแต่ว่าจะก่อนหลังตามใจดีก็ได้หรือไม่ต้องก็ได้ เอาให้ลงให้หมดอ่ะ ง่ายปะ เอาให้ลงให้ครบทุกอย่างอ่ะให้ถูกด้วยนะก็เสร็จแล้วล่ะ ให้หมดด้วยใช้ได้ แล้วก็แป้ง อ่า แล้วก็กลิ่นวานิลาผง ทำไมถึงใช้วานิลาผงเพราะว่าถ้าใช้เป็นวานิลาน้ำน้ำเนี่ยแป้งเขาไม่ได้อบไงแล้วเดี๋ยวมันจะเหลวเกินไป ก็เลยใช้ผงๆเนี่ยแหละภาพ เรียบร้อย คนให้เขาเข้ากันก็เป็นอันเสร็จ ขอคลุกๆคนๆก่อนเนาะเข้ากันแล้วมาดูกันว่าแป้งจะออกมาเป็นยังไง โอเคตอนนี้ค่ะได้ละแป้งเขาจะแบบว่าเอามาปั้นได้แต่ว่าดูไหนมีอะไรให้ดูแฟบเขาสามารถบี้เป็นแบบผงได้เหมือนกันอ่ะมันสามารถแบบกำขึ้นรูปได้แล้วก็บี้กลายเป็นผงคล้ายๆทรายทะเลตอนแบบเปียกๆน้ำนิดนึงอ่ะเห็นภาพเลยปะประมาณนั้นแหละ โอเคเราจะเอาแป้งโดนี้แหละมาขึ้นรูปกันอันนี้เสร็จแล้วเนาะแล้วก็ใส่ช็อกชิปลงไป เอามาปั้นขึ้นรูปเป็นคุกกี้กัน งงอะดิงง เราจะมีถาดค่ะอันนี้ จะดีลงเป็น spray oil ไว้หรือว่าจะทาเนยก็ได้ ก็คุกกี้ ประมาณสักยี่สิบกรัมอะต่อหนึ่งฝาเพราะว่าเราจะใช้เป็น เป็นแซนด์วิชไงสองอันเพราะฉะนั้น ไว้นุ่นก่อน <laughs> ไม่ถนัด ประมาณยี่สิบกรัม แล้วก็กำกำเขาให้แบบแน่นๆอะ โอเคประมาณนี้ยี่สิบกรัม นี่ออกมาประมาณนี้แล้วก็มากดๆเขาหน่อย ใหญ่ไปนิดนึงปึ๊บ เหมือนคุกกี้ป่ะ กดให้แน่นๆ แหมอย่างเงี้ยแหละได้ฝาหนึ่งแล้วคุกกี้หนึ่งฝาเราจะเอาตัวนี้ค่ะใส่ถาดแล้วก็แช่ตู้เย็นทำอย่างนี้จนเสร็จหมดเลย ปึ๊บแล้วก็เข้าตู้เย็นค่ะประมาณสักครึ่งชั่วโมงช่วงระหว่างรอแล้วก็ไปทำครีมกันแต่ว่าตอนนี้ขอทำเจ้าตัวฝาคุกกี้นี้ให้เสร็จก่อนเนาะ ค่ะตอนนี้ก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยใส่ถาดแล้วก็จะเอาเข้าตู้เย็นค่ะระหว่างที่เข้าตู้เย็นครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็จะไปตีครีมกันเนาะโอเค เอาเข้าตู้เย็นเลยก่อนก่อนละกัน ป้าบไว้ตรงนี้ คือ ค่ะระหว่างที่รอเนาะเรามาทำครีมกันดีกว่าก็เนยเค็มค่ะง่ายมาก คิดเมนูนี้มาเพื่อ ง่ายที่สุดแล้ว เนยลงไป น้ำตาลก็ไม่ต้องใส่สีไม่ต้องใส่เราใช้เป็นน้ำแดงน้ำหวานเนี่ยแหละ ลงไปเลยใช่ไหมได้ทั้งสีทั้งน้ำตาลกลิ่นด้วยครบเลย โอเคแล้วก็ตีไปเรื่อยๆค่ะจนขึ้นแบบเป็นครีมฟูขึ้นมานิดนึงจะดีตีไปเรื่อยๆก่อนเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าแค่ไหน ค่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วทิ้งตัวคุกกี้เอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยครีมก็เสร็จออกมาได้ที่แล้วเป็นอย่างนี้จะดีใส่ถุงร้อนธรรมดาเลยค่ะถุงใส่กับข้าวเนี่ยแหละทั่วไปเลยนะอุปกรณ์ง่ายๆแล้วก็ตัด ฟึบให้เป็นรูตรงๆธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละ โอเคเรามาทำไส้ของตัวแซนด์วิชคุกกี้กัน ขอใหญ่กว่านี้หน่อย โอเค ลงเลย แล้วก็ประกบ พึบพึบ ทะลักนิดหน่อยอย่างนี้ แล้วก็เอาเม็ดๆค่ะที่เป็นแบบเกล็ดน้ำตาลเนี่ยแหละมาโรยๆมาแล้วก็ลงอย่างนี้เลย ฟึบฟึบฟึบนี่เห็นว่าเอาติดแล้วหรือว่าอย่างนี้ก็ได้ โยนโยนเฮ้ยอย่างนี้อย่าเลยเลอะเทอะแต่ก็สนุกนะ ป๊าบเสร็จแล้วหนึ่งอัน